เพิ่งออกรถได้ประมาณแค่ห้าเดือนเท่านั้นเองนะครับคือมันคือรถใหม่เลยนะทุกคนคือรถป้ายแดงใหม่ๆเลยคันนี้วิ่งเพียงแค่ หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด กิโลเมตรเท่านั้นเอง ใครที่กำลังจะดูคลิปนี้นะครับยังไม่ได้กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับก็กดกันก่อนนะฮะแล้วค่อยไปดูคลิปกันนะจ๊ะ จะ สองหมื่น ซับแล้วเร็วๆสวัสดีครับทุกคนครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับรายการพูดไปเรื่อยนะครับทุกคนแล้ววันนี้นะฮะผมก็พาทุกคนเนี่ยมาดูรถกระบะซิ่งๆกันบ้างนะครับว่า Big Car เนี่ยจะมีรถอะไรมาให้รีวิวกันบ้างนะทุกคนก็บอกได้เลยนะครับตั้งแต่เปิดตัวมาในปี สองพันยี่สิบ นี้นะก็เป็นคันแรกที่ผมได้สัมผัสตัวเป็นๆของเขาเลยนะครับก็คันนี้ก็จะเป็น Isuzu All New D-Max นะครับ หนึ่งจุดเก้า เอส คันนี้เป็นตัวแคปนั่นเองเป็นตัวเริ่มต้นนะครับของ ของรุ่นแคปเตี้ยนะฮะเดี๋ยวเราไปดูทุก detail ของและรายละเอียดของเขากันนะครับว่าจะหล่อแค่ไหน ไปไปเลยทุกคนมาดูของด้านหน้ากันก่อนนะฮะว่า จะเป็นอย่างไรนะเพราะว่าตัวนี้ต้องบอกได้เลยว่ามันเป็น All New D-Max ใช่ไหมทุกคนมันก็จะแบบนี้เลยโอ้โห โคตรหล่อนะฮะตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นนะครับอย่างที่บอกไปเป็นตัวเริ่มต้นตัวนี้หล่อมากๆนะครับแล้วคันนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบ ด้วยก็ซื้อมาวันนะวันออกรถเนี่ยยี่สิบแปด พฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็เท่ากับว่าเพิ่งออกรถได้ประมาณแค่ห้าเดือนเท่านั้นเองนะครับแล้วคันนี้บอกได้เลยว่าวิ่งเพียงแค่พันกว่าโลเท่านั้นเองวิ่งโคตรน้อยแล้ว คือมันคือรถใหม่เลยนะทุกคนคือรถป้ายแดงใหม่ๆเลย นะครับ ด้านหน้าไฟเฮดไลท์แบบนี้ก็เป็นไฟใหม่ทั้งหมดกระจังหน้าก็เป็นกระจังหน้าใหม่ทั้งหมดแต่ผมว่ามันดูบึกบึนขึ้นนะผมว่ามันดูแบบแข็งแรงขึ้นนะครับดูแข็งแรงมากกว่าตัวรุ่นล่าสุดก่อนที่จะมาเป็นตัวนี้เนี่ยอย่างเช่นตัว Stealth ก็ตัวนี้ผมว่าดูดุกว่านะครับ ด้านหน้าเนี่ยใหญ่ทั้งหมดเลยเบิ่มเลยนะแล้วดูไฟ ตัวนี้อ่าไฟเลี้ยวนะครับตัวนี้ไฟเลี้ยวมาอยู่ด้านล่างนะทุกคน อันนี้ไฟหรี่ นี่ไฟเลี้ยวถ้าเกิดเป็นตัวขยับขึ้นมาอีกหน่อยมันจะมีไฟตัดหมอกตรงนี้นะครับแต่ว่าแค่นี้ก็หล่อแล้วล่ะนะแล้วดูสีดิดูผิวพรรณเนี่ย กิฟนะครับก็คือมันก็คือมือหนึ่งดีๆเนี่ยแหละฮะมือมือหนึ่งรถสภาพรถมือหนึ่งในราคาที่เป็นมือสองนะครับแล้วคันนี้ ทุกคนเห็นการจัดทรงของรถคันนี้ไปที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมแบบนี้นะครับนี่เพิ่งผมเพิ่งเปลี่ยนยางมาเลยนะผมสั่งล้อ ที อี สามเจ็ด อาร์ อี สามสิบ ซี อี ยี่สิบแปด เนี่ยมาประมาณสิบชุดนะครับก็มีทั้งเก๋งมีทั้งกระบะเลยผมสั่งมาประมาณสิบชุดนะครับก็ตัวนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับที่ผมใส่เข้าไปให้ทุกคนใหม่บอกได้เลยนะครับว่ามาดูรถแล้วเนี่ย น็อตล้อเรนะครับ ก็ใหม่นะครับตัวนี้เป็นล้อ ที สามเจ็ด หยอดแดงนะครับเห็นไหม ที อี สามเจ็ด งานหยอดแดงนะครับตัวนี้ก็หล่อมากแล้วก็ยางเนี่ยปี สองพั พันยี่สิบ นี่ยางใหม่เลยนะครับยางใหม่ลายซิ่งด้วยนะเดี๋ยว pan ให้มาดูดูยาง insert เข้าดูยางอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นยางซิ่งด้วย โอ้หล่อพอพอใส่ล้อชุดนี้แล้วมันรู้สึกว่า อะไรหลายๆอย่างมันลงตัวนะครับทุกคนด้านข้าง ด้วยความที่รถมันใหญ่ขึ้นนะทุกคนก็มันผสมมาด้วยกับไอตัวกระจกมองข้างเนี่ยก็ต้องใหญ่ขึ้นตามนะครับก็แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่มันก็ยังเล็กกับ Ford Ranger Ford Everest อยู่ดีนะทุกคน ตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นใช่ไหมตัวมือจับเนี่ยมันก็จะเป็นสีดำด้านแบบนี้แต่ตัวนี้มันยังเป็น Open Cab ด้วยนะ นี่ให้เห็นภายในแบบฉลับฉลับเล็กน้อยก่อนแต่ตัวนี้เป็นตัว Open Cab นะทุกคนก็เปิดเข้าง่ายออกง่ายแต่ด้วยตัวรถที่เขาย้ายแหนบมานะครับมันก็ทำให้รถมันมันเตี้ยลงมันจัดทรงได้แบบดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับก็เป็นกระบะซิ่งนั่นแหละ ไอ้ยางเนี่ยก็ยางใหม่นะครับชุดนี้ล้อใหม่ทั้งชุดเลยก็ เลยมาประมาณนิ้วหนึ่งอันนี้ก็หลบๆกันเอาแล้วแต่ฝีมือนะครับ ด้านหลัง นี่ด้านหลังตัวนี้จะไม่มีแม็ก liner นะทุกคนก็จะเป็นแบบเปลือยๆแบบนี้เลยนะครับก็ น่าจะเจ้าของใหม่เจ้าของคนแรกของเขาเนี่ยออกรถมาจาก อีซูซุพระนครที่สุรินทร์นะครับก็น่าจะไม่ได้ขอตัวแม็ก liner มาแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับสำหรับสายซิ่งแล้วเนี่ยแม็ก liner ผมว่าคงจะไม่จำเป็นเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราไปดู interior ของเขาดีกว่านะทุกคนว่าเจ้า All New D-Max คันนี้เนี่ยมันจะเป็นอย่างไรสวยแค่ไหนนะครับ ไฟท้ายก็ใหม่ด้วยแต่เป็น headlight หมดเลยนะไฟท้ายใหม่เป็น headlight ทั้งหมดเลยก็จริงๆแล้วก็ดูสวยดีนะเพราะว่าด้วยรูปลักษณ์ที่เขาเปลี่ยนไฟท้ายใหม่ ถ้าเป็น แอล อี ดี ก็ยิ่งหล่อนะครับเดี๋ยวเราไปดู interior ดีกว่าว่ามีอะไรมาบ้าง อะไรนะทุกคนครับตอนนี้ผมก็อยู่ใน interior ของ Isuzu D-Max All New D-Max คันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบ นะทุกคนก็สตาร์ทรถมาดูเป็นไงดูฟังเสียงนะ นี่เปลี่ยนท่อมาด้วยนะครับทุกคนแต่คันนี้ไม่มีดันรางนะไม่ได้ทำอะไรเลยคันนี้ก็เป็นรถเดิมๆเลยนะครับก็เปลี่ยนแค่ท่อกับล้อมาเท่านั้นเองให้มันดูแบบ ครบขึ้นนะสำหรับใครที่ชอบกระบะสายซิ่งเนี่ยก็ซื้อเอาไปก็ เติมน้ำมันอย่างเดียวนะครับคันนี้วิ่งเพียงแค่ หนึ่งหมื่นหกพัน แปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด กิโลเมตรเท่านั้นเองแหมผมบอกว่า หนึ่งพันหกร้อย พูดผิด หนึ่งหมื่นหกพัน นะครับเมื่อกี้มองผิดด้วยนะ หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับแล้วคันนี้ก็เป็นหน้าจอแบบใหม่ด้วยมี ที เอฟ ซี ตรงกลางแล้วไอตัวหน้าจอเนี่ยมันจะมีไมล์วัดรอบที่เป็นดิจิตอลด้วยนะครับทุกคนก็เราสามารถดูเป็นตัวเลขก็ได้หรือดูเป็นเข็มวัดก็ได้นะครับพวงมาลัยก็ไม่มีอะไรเลยนะครับด้วยที่เขาเป็นตัวเริ่มต้นเนี่ยพวงมาลัยมันก็จะไม่มีอะไรเลยนะครับ ฝั่งนี้ก็จะมีที่วางแก้วมาให้นะ มีที่วางแก้วมาอย่างเดียวนะครับแดชบอร์ดทำใหม่หมดเลยนะทุกคนก็เป็นรูปลักษณ์ใหม่หมดเลยของ Isuzu พวงมาลัยก็ทำใหม่นะครับเป็นลายใหม่ทั้งหมดตัวนี้เป็นเกียร์หก speed นะครับเป็นเกียร์ manual หก speed ก็มีหกเกียร์นั่นเอง เกียร์ อาร์ เนี่ยก็เหยียบคลัตช์นะครับ แล้วก็หนีบขึ้นแล้วก็ดันขึ้นเข้าไป อันนี้ก็คือเกียร์ถอยแล้ว ใช่ ถูกต้องนะครับ แล้วก็แดชบอร์ดมีอะไรบ้าง มีวิทยุมาให้เป็นดินเดียว ทุกคน โอ้โห โบราณมากนะครับ อันนี้น่าจะไม่มีใครใช้อะไรแล้วแหละนะครับ ก็คงจะต้องเปลี่ยนเป็นทูดินแล้วก็ใส่กล้องถอยไปด้วยเลยนะครับ น่าจะดีกว่า เก๊ใส่ของก็มีมาให้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นที่วางแก้วด้วย อ่า ผมว่าเก็บเรียบร้อยดีนะ แบบนี้ชอบนะครับ ที่วางแก้วตรงนี้ก็มีอีกสองจุดนะครับ power outlet มีให้หนึ่งช่อง พอร์ต ยู เอส บี ไม่มีนะ แล้วก็แอร์ก็เป็นแบบ manual ปกติทั่วไปเลยนะครับ แล้วที่ผมสัมผัสนะครับว่าไอ้เจ้า Isuzu คันนี้เนี่ย คือมันเป็นรถเดิมๆนะ ไม่ได้ทำอะไรมาเลยเนี่ย คลัตช์เนี่ย วิ่งเพียงแค่หมื่นหกพันโลเนี่ย คลัตช์เนี่ยนุ่มมาก คลัตช์ไม่แข็งเลยนะทุกคน คลัตช์ไม่แข็งแล้วก็ไม่รู้สึกว่ามันหนืดเหมือนตัวเก่าๆนะครับ ตัวนี้คลัตช์นุ่มมาก เหมือนไว้ใช้แค่ใส่เกียร์อย่างเดียวทุกคน เหมือนแค่เหยียบ ใคร ถ้าใครเคยขับบิ๊กไบค์นะ ก็จะอารมณ์เหมือนขับดูคาติครับทุกคน ดูคาติที่มันเป็นคลัตช์น้ำมันน่ะ มันเอาไว้กำแบบ อ่า มันจะอารมณ์นั้นเลยนะครับ ดูคาติที่ใช้คลัตช์น้ำมันเนี่ยอย่าง เจ็ดเก้าหก อะไรพวกนี้ หรือว่าเพนิกเล่ แปดเก้าเก้า อะไรแบบนี้นะครับ ที่มันใช้คลัตช์น้ำมันเนี่ย มันจะไม่รู้สึกเลยนะครับว่าเรากำกำคลัตช์อยู่นะครับ มันจะแบบเหมือนเอาไว้ใส่เกียร์อย่างเดียว อันนั้น อันเนี้ย แล้วก็อันเนี้ยอารมณ์เดียวกันเลย แต่มันเพียงแค่อยู่ที่ขาเท่านั้นเองนะทุกคน เบาะแบบใหม่นะครับ เบาะแบบใหม่ทรงสปอร์ตด้วยนะ เป็นผ้านะครับ เบาะเป็นผ้าทรงสปอร์ตด้วย นี่ก็ยังใหม่ๆอยู่เลย อันนี้ก็คือรถใหม่จริงๆนะครับ รถเพียงแค่ห้าเดือนเท่านั้นเอง ถ้านั่งก็โอเคนะ เบาะนุ่ม เบาะนุ่มมาก เออเป็นไงเดี๋ยวเราไปดูแคปด้านหลังนะครับว่าใช้งานอย่างไรแล้วนั่งได้หรือเปล่า แต่ว่าเอาจริงๆแล้วมันนั่งมันก็ตามสภาพของแคปนะทุกคน อ่า open cab เปิดได้ แบบนี้นะครับ ด้านในเนี่ยน่าจะเป็นธรรมดาของของกระบะเนี่ยคือเปิดได้นะครับ นี่เปิดได้แบบนี้เลย แล้วก็ด้านล่างจะมีแม่แรงมาให้นะครับ มีชุดอุปกรณ์ต่างๆ และช่องเนี้ยอาจจะเป็นช่องไว้เก็บของนะครับ แล้วก็เอาไว้สามารถใส่ของได้ใส่อะไรได้ อันนี้น่าจะเป็นเบ้ากันชนนะทุกคน ที่เจ้าของเก่าเขาน่าจะถอดมา อ่ะ มาเดี๋ยวลองนั่งกันดูซิว่านั่งได้หรือเปล่า นั่งได้ทุกคน นั่งได้สามคนด้วย เพราะรถมันค่อนข้างใหญ่นะครับ ตัวใหม่เนี่ยใหญ่ ผมบอกเลยตัวใหม่เนี่ยใหญ่มากนะ เฮ้ยหลังหัวก็ไม่ติดด้วยนะ นั่งได้ นั่งแบบไปไหนมาไหนแบบว่าฉุกฉุกเฉินนะอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่านั่งยาวๆนี่ก็อึดอัดนะครับ มันเป็นแคปอยู่แล้ว มันก็อึดอัดอยู่แล้ว เออ แต่นอนเนี่ยนอนเลยนอนถ้านอนเนี่ยสบายเลยนะทุกคนเอาละทุกคนเดี๋ยวเราไปคุยเรื่องของราคากันดีกว่านะครับ ว่าไอ้เจ้าปี สองพันยี่สิบ All New D-Max คันนี้เนี่ยจะขายอยู่ที่เท่าไหร่ อะไรนะทุกคนครับก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมทุกคนสำหรับสายซิ่งเนี่ยชอบไหมเป็นผมผมเองถ้าเป็นสายกระบะสายซิ่งเนี่ยก็ต้องชอบอยู่แล้วนะครับเพราะว่า ด้วยทรงรถเนี่ยผมว่ามันดู clean clean มากเลยนะมีล้อหน่อยนึงโหลดนิดนึงเนี่ยโอเคสวยแล้วล่ะนะครับสำหรับราคาเจ้าคันนี้นะทุกคนก็คือ ห้าแสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นเองนะครับห้าหกเจ็ดจำง่ายๆเลยนะครับ ห้าแสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาทก็หายจากมือหนึ่งไปก็หลายตังค์อยู่นะครับเกือบแสนอยู่เหมือนกันนะทุกคนสำหรับคันนี้ก็ถ้าใครถูกใจนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกันด้วยนะครับเบอร์โทรผมอยู่ด้านล่างนี้พร้อม ไอ ดี ไลน์เลยนะครับอยู่ด้านล่างนี้พบกันใหม่ อี พี หน้า อี พี นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ดูคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับ